าวเกาะอร่อยชื่นใจใครๆก็ชอบ
AIS
แหมช่วงนี้อากาศร้อนค่ะคุณผู้ชมคะยิ่งแบบบางวันนี่เกือบแตะ 40 องศาอุ้ยมีปัญหากับผิวมากๆเลย ฉะนั้นเราเนี่ยนะคะ ก็ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญผู้หญิงที่สวยตลอดมาพูดคุยกับเรานะคะ พี่แนนชลิตาค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ความร้อนนะฮะรังสีอะไรไม่เคยทำลายเธอได้ เพราะเธอสวย้เสมอผิว
โอ ค่ะ
เออ
ผ่องไบรท์
ทำไมถึงแบบสตาร์ฟร่างกายไว้อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ก็เราอายุเกิน 30อะเนาะมันก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง
อือฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการออกกำลังนะคะ แล้วก็อย่างเรื่องของผิวเนี่ย คืออายุเกิน
ฮะ
20 คอลลาเจนมันก็ไม่สร้างแล้วค่ะหอม คือมันแบบกดไปผิวมันก็ไม่เหมือนผิวเด็กแล้วอะเนอะ
อ๋อ
ครับ
แล้วเวลาเป็นสิวอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรอยง่ายใช่ไหมคะก็ต้องรู้จักเติมคอลลาเจนให้กับตัวเอง
คอลลาเจนสำคัญที่สุด
อืม
ใช่
ผิวเด็กนี่พอกดไปปุ๊บเด้งตุ้ม
มันเด้งอะของเรากดไปแล้วแบบดึง
ของเรา หายไป
นี่นะดูนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยรันเป็น
แล้วเขาก็ยังเด้ง
มันบุ๋มไปเลยอ่ะ
รันยารันยาบุ๋มบุ๋ม
ละ บุ๋มรันโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยเล่นอะไรอ่ะไปเล่นข้างนอกนะ
นี่ แล้วเด็กก็ต้องเด็กจะงง
เด็กจะงงเลยเล่นอะไรกัน
เพราะพี่บุ๋มมันเป็นผู้กำกับแล้ว
คือพูดถึงคอลลาเจนนะฮะและจริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยพูดถึงวัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
30 อย่างวัยพี่แนนเองเนี่ยคอลลาเจนยังผลิตอยู่ไหมฮะหรือว่าวิธีการทำงานของคอลลาเจน
จ้ะ พี่ว่าผลิตแต่ว่าผลิตน้อย คือมันไม่เร็วเหมือนเด็กๆนะคะ
มันน้อย
แล้วอย่างตัวเองเนี่ยเล่นโยคะด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของข้อต่อเรื่องของจอยเรื่องของความยืดหยุ่นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคอลลาเจนบางคนคิดว่าช่วยในเรื่องของผิวเด้งอย่างเดียวหรือว่าผิวดีอย่างเดียว
ฮะ
แต่ว่าจริงๆคอลลาเจนที่พี่กินเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการออกกำลังด้วย
ฮะ
ในเรื่องของเข้าไป
อืม
ไปช่วยเรื่องกระดูก
เติมเต็มใช่ในเรื่องของกระดูกในเรื่องของข้อต่อในเรื่องของจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทานมาอย่างต่อเนื่อง
อืม ก็จริงๆก็จะคือบวกกันเรื่องของการออกกำลังกายด้วยวิธีการโยคะบวกกับอาหารเสริม
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ตอนนี้ออกกำลังกายกี่อย่างยังไงแล้วคะ
เล่นโยคะอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ว่าฝึกมา 20 ปีก็แบบค่อนข้างจริงจัง
ตอนนี้เป็นอาจารย์เรียบร้อยแล้ว
ใช่ก็ไปเรียนจบได้ teacher training มาเกี่ยวกับครูนะคะ แล้วก็มาสอนได้ค่ะ
ค่ะ อืม
<laughs> เดี๋ยวคราวหน้าจะมาสอนบอยกับต้นหอม
นี่
จริงป่ะ
ท่าง่ายๆเออจริงๆ
เคยมีคน
จริง
สอนหอมเรียนแค่ท่าพระอาทิตย์อย่างเดียวหอมหลับเลย
ๆ มันเหนื่อยไงมันแต่มันค่อยๆ
มันเหนื่อย
มันช้าๆ
มันช้าๆดูเหมือนจะไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยมากใช่ไหมครับพี่
อะไรเงี้ย อันนี้ไม่ช้าค่ะ เป็นแอชทังกาโยคะก็จะไม่ช้าก็จะเป็น
อะไรอะไรกังก้านะครับผม
แอชทังกาหรืออัสดังโยคะก็คือเป็นโยคะแบบ flow นะคะ
แบบโฟลหายใจอย่างเงี้ยเหรอเขา
อ๋อไม่ต้องติดขัดอะไรเงี้ย
ใช่ไม่มีการนอนพักคือโยคะปกติคนนึกว่าเล่นเสร็จลงไปนอนพักเหนื่อยแล้วขึ้นมาเล่นต่ออันนี้ไม่คือเล่น
เรียกว่าอะไรอะ
flow ไปเรื่อยๆจนจบชั่วโมง
หนึ่ง
อืม
เดี๋ยวคราวหน้ามาสอน
ชั่วโมง
ช่วยร่างกายยังไงมั่ง
ช่วยร่างกายยังไงไหมฮะโยคะ
คือช่วยระบบต่างๆในร่างกายให้ทำงานได้เป็นปกติที่สำคัญคือดูไม่แก่เลยแหละโยคะสำคัญ
อุ้ย
อ่าฮะ
แล้วอย่างพวกผู้หญิง
เขาบอกเหนียงเหนิงหายหมดเลยเนาะ
เหนียงเหนิงแล้วก็คนที่มีเซลลูไลท์อะไรเงี้ยมันเกร็งตลอดเวลาไงเท้าเธอต้นขาก็ไม่มีเซลลูไลท์
อืม
อื
ช่วยในเรื่องของรูปร่างค่ะ
ม
คือช่วยข้างในแล้วอ่ะแล้วเรื่องของผิวพรรณอะไรอย่างนี้
ผิวพรรณนี่เลยค่ะ ต้องซันตอรี่คอลลาเจนมินคอลล่า
มิคอล่า
ใช่ค่ะ
ฮะ
เพราะว่าตัวนี้เขาได้รับรองมาตรฐานจากญี่ปุ่น คือเพื่อนจากญี่ปุ่นซื้อมาให้ก่อน
ครับ
เรากินแล้ว เอ้ยมันดีนี่นะแล้วเราก็ดู เราส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ดูในเรื่องของมาตรฐาน
ครับ
เขามีโรงงานวิจัยเป็นของตัวเองซึ่งได้รับรองมาตรฐาน
ครับ
GMP นะคะ จาก Japan Health and Nutrition Food Association ก็เลยทำให้ไว้วางใจเขาก็มียอดขายเป็นล้านกล่องในญี่ปุ่น
อือฮึ
อ
ด้วย
ครับ
ื
ก็คือทุกอย่างได้มาตรฐาน
ม
คือไม่ได้กินอะไรแบบว่ากวนเองหรืออะไรแบบเนี้ยคือมันอันตรายนะ
เออ หลังบ้านกวนเองนะ
ใช
อืม
คือกินให้มันมีที่มาที่ไปอันนี้คือบริษัทโรงงานถูกไหมคะ
่ ใช่คือตัวแม่ค่ะ บริษัทแม่อยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะเขาก็มีคนวิจัยคนพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
อืมแล้วความเปลี่ยนแปลงแรกที่เราจะได้เวลารับตัวนี้เข้าไปแล้วเป็นยังไงครับความเปลี่ยนแปลงแรก
คือเวลาแต่งหน้าคือเราทานไปก็รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นแล้วก็แต่งหน้าผิวหน้าเนี่ยคือมันใสเด้งอะค่ะแล้วก็ช่างแต่งหน้าก็ทักว่าช่วงนี้ไปทำอะไรมาทำไมหนูหน้าใสแต่งหน้า
อือหือ
อืม
แล้วติดทนก็มันเห็นได้ชัดจริงๆนะคะแล้วก็
อือหือ ก็ดีจากข้างในอะสิไม่ได้เป็นข้างนอกอืม
ใช่ดีจาก ข้างในใช่แล้วเวลาเขาเพิ่งเปิดตัวไม่นานแต่ว่ามีผลตอบรับที่มีบล็อกเกอร์ชื่อดังอะนะคะเขาก็เขียนว่ามันดีมันได้ผลหรือว่ามีคนมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยก็ลองใช้หลายคนแล้วก็
ค่ะ นี่ ที่ขึ้นมานี่
มันได้ผลจริงๆนะคะเขายืนยันว่าใช้แล้วดีจริงๆมันก็เลย
อืม วิธีใช้
อ่า
เป็นตัว
ยังไงอะครับ
ใช้ยังไงคือทานง่ายมากๆเอาเป็นวิธีการรับประทาน
ไปชงเนาะ
ใช่ก็คือ 1ซองแล้วก็แค่เทจะผสมกาแฟหรือว่าผสมน้ำผลไม้หรือว่าโยเกิร์ตแล้วก็ดื่มแค่นั้นเองค่ะแต่ของนั้นดื่มตอนเช้าก็จะช่วยนี่คือเป็นตัวอย่างของ
อ่า อืม
กี่ครั้งอะฮะอันนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นอะไรนาโนโมเลกุลเหรอ
การทำละลาย ใช่เล็กมากคือ1ส่วนต่อ60ส่วนนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะดูดซึมเร็วมากนะคะแล้วเราทานแค่1ซองเนี่ยเหมือนเราทานวิตามินซีก็คือมะนาว2ลูกครึ่งนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็เหมือนเราทานกับดื่มนม1แก้วรวมถึงใครที่คุณผู้หญิงเขาจะแบบกลัวในเรื่องของความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกลัวทานคอลลาเจนเยอะๆแล้วจะอ้วนหรือเปล่านะคะ
อ๋อ มีผมน้ำ
มีน้ำตาลไหม
ตัวนี้
หนักอะไรเงี้ย
ไม่มีใช่ไหมฮะ
น้ำตาลไม่มีค่ะน้ำตาล 0% นะคะแล้วก็คอเลสเตอรอล 0% แล้วก็มีกิโลแคลอรี่แค่25กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ
มันก็ไม่อ้วนกินก็ไม่
เออไม่อ้วน
ไม่อ้วนนิด
อ้วน
ไม่อ้วนนิดเดียว
เดียว นิดเดียวเองค่ะ
กินกี่ครั้งอะฮะพี่แนน
เออ
พี่ทานตอนเช้าก็คือมาผสมกาแฟมื้อเดียวเลยจริงๆคนเรา
มื้อเดียวเลยใช่ไหมฮะ
เป็นคนดื่มกาแฟเหมือนกัน
ดื่มกาแฟแล้วก็ทานตัวนี้มันแทนครีมเทียมได้อะค่ะเขาจะมี
ค่ะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
กลิ่นผสมแบบนมอ่อนๆทานแต่จริงๆทานกับน้ำผลไม้หรือว่าทานกับโยเกิร์ตอะไรเงี้ยได้หมด
ใช่ใช่
บางทีเรากินครีมเทียมอาจจะอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็
ใช่บางทีอาจจะอ้วน
อืม
ใช้แทนกันไป
ใช้ตัวนี้แทนเลยนะคะเพราะว่าจริงๆคนเราต้องการคอลลาเจนแค่
เออ
5,000 มิลลิกรัมเท่านั้นทานมากไปก็ไม่มีประโยชน์
อืม ค่ะ
ทานมากไปมันก็
ถูกสุด
ขับออก
ขับออกมาในรูปของเหงื่อแล้วก็ปัสสาวะ
อ๋อ
อืม
ก็ทานแค่นี้พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่
อืม
ผมของหมดนะ
เดี๋ยวส่งให้เลยค่ะ
<laughs>
ผมมากันสองสามครั้งคือตอนนี้ของหมด
ได้ยินไหมคะ
ของหมดส่ง
<laughs>
ของหมด
หน่อยส่งหน่อย
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมอบให้พิธีกรสองท่านแล้วกัน
<laughs>
ค่ะพี่แน
นะคะ
เออ
นมีแนะนำอะไรให้กับคุณสาวๆลุกขึ้นมาดูแลตัวเองบ้างบางคนยังรู้สึกว่า
อืม
ตอนนี้ยัง enjoy กับการกินอยู่เลยหรือบางทีก็รู้สึกว่าไม่ออกกำลังกาย
พี่แนน พี่แนนนี่เป็นพี่หรือว่าเป็นน้องพี่น็อต
เป็นพี่แต่ว่าทุกคนชอบคิดว่าเป็นน้องเบื่อจังเลยอะ
ใช่ครับพี่น็อตหน้าแก่มากเลยนะฮะหลังๆนี้
เราควรแนะนำให้พี่น็อตได้
เออทำไมพี่น็อตไม่ไปเล่นโยคะบ้างอะไรบ้างอะ
ดูแลตัวเองโยคะ
คุณรู้ป่ะเคยสอนเขาแล้วเขานอนตายเลยอะคือเขาโพสต์รูปนั้นในอินสตาแกรมอะเราเรียนเสร็จเขาก็ถ่ายรูปเขาบอกว่าเนี่ยคือสภาพหลังจากที่พี่สาวผมไปเรียนครูมาแล้วก็สอนเสร็จทุกคนแบบตายนอนตายอยู่
ครับ ตาย
ไม่
บ้าน
แล้วใครจะไปกล้าเล่นโยคะ
มันต้องมีใจที่แบบลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง
เออ
ใช่จริงๆมันแบบว่าคือเราอย่าไปหยุดเวลาคือเวลาเราอย่างที่บอ
อืม
ค่ะ
กว่าเวลาเราไม่สามารถที่หยุดได้ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากใช่ไหมแต่เราหยุดความแก่ได้จริงๆ
อืม
มันชะลอยืดออก้ไปคือเราก็ต้องแบบดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือ มันชะลอได ใช่ค่ะก็คือเราก็ดูแลตัวเองโดยการกินอาหารที่ดีนะคะออกกำลังกายสม่ำเสมออย่าเครียดนะคะแล้วก็ต้องรู้จักกินอาหารเสริมที่ดีด้วย
อืม อืมที่สำคัญต้องรู้ที่มาที่ไปนะว่าอาหารเสริมตัวนั้นนะมาจากไหนคุณภาพโรงงานผลิต
ใช่
อืม
คุณภาพของ Product จะเป็นยังไงด้วยถูกไหมฮะ
หรือบางทีแบบ
ถูกต้อง
ผู้บริโภคบางทีชอบวัดสินค้าจากราคา
เออ
อันนี้ถูก
แล้วไม่รู้ที่มาคือ
เน้นถูกไว้ก่อน
เน้นถูกอุ้ยเห็นของถูกแล้วก็คิดว่าคอลลาเจนในตลาดเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยก็ดูที่มาสักนิดหนึ่ง
อ่า ใช่ค่ะจริงๆ เราดูเรื่องของการการันตีโรงงานได้มาตรฐานแล้วก็ผู้ใช้จริงดีกว่านะคะว่า
ค่ะ
คนเขาใช้กันมาแล้วเป็นยังไงมีการบอกต่อยังไงว่าเออมันดีจริงๆไหมอย่างนี้น่าจะดีกว่านะคะ
ซึ่งอาหารเสริมก็เยอะมากอาจจะไม่ใช่คอลลาเจนอย่างเดียวมีอย่างอื่นเยอะแยะมากมายก็
อืม
ใช่
ทุกๆอย่างอะไรก็ต้องดู
ก็ดูดีๆนะเดี๋ยว
เออ
ดูแหล่ง
ใช
นี้นะ
ที่มา
่
อินเทอร์เน็ตในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะเยอะมากเลย
ใช
ถูกต้อง
่
ต้องเลือกอะไรที่มันเหมาะกับตัวเอง
เลือกให้เหมาะกับตัวเองแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะ
ต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองต้องการอะไรนะ
ถูกต้อง
ใช
ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
่ ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย
อืม
ถูกต้องค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะคะ
ครับ
ที่เบอร์ 02 ค่ะ 239 8899 นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ 02 ค่ะ 239 8899 นะคะวันจันทร์ <laughs> ได้ค่ะ
จริงอากูก็มีเนาะ
หรือ search
Google search
ก็ได้นะคะ ที่
อืม
ซันโตรีมินคอล่านะคะ โทรไปได้เลยระหว่างช่วง8โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ
อืม
ได้ค่ะสนใจก็สอบถามไปค่ะพี่แนนค่ะช่วงนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับ
ก็มีช่อง 5 นะคะ เปิดกันมาเจอได้ทุกวันจันทร์บ่าย3โมง5 นาทีนะคะ
ครับ
รายการชื่อ Special Thing ก็เป็นการไปกินไปเที่ยวทั่วเมืองไทยเลยทำกับคุณพ่อนะคะ
ครับ
ก็เป็นลูกสาวคุณพ่อไปเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นข่าวทุกวันที่GMM
พาไปเที่ยวกัน
25 ก็ลองเปิดดูได้ทุกเที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะ
อุ้ยเรามีโอกาสได้ด
วันนี้ขอบ
ได้ดูไหม
ู
เออ
พอได้ดูพอได้ไหม
ใช่
อะ
ขอบคุณพี่แนนด้วยนะฮะวันนี้ผม
จะเป็น
ยินดีค่ะอ๋อ
มีคอลล่ามาฝาก
เดี๋ยวของเขา
ไม่ใช่เดี๋ยวเอามาให้ของ
เขาเอามาให้เขาเอามาให้
อ๋อเขาเอามาให้ก็เป็นการมอบให้พิธีกรแล้วกันนะคะก็เป็น
ขอบคุณมากครับ
คอลลาเจนมีคอลลามอบให้น้องบอยแล้วก็ต้นหอมด้วยนี่เลยค่ะ
ขอบคุณครับของผมหมดพอดีครับ
ค่
เอาไปทานเลย
ขอบคุณมาก
ะ
นะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่แนนมากๆนะคะขอบคุณค่
<laughs> ยินดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณครับช่วงหน้าผมมีมัสมั่นหมูดำ
ช่วงหน้า อุ้ย
อุดอุด
นี่ไง
อุด หมูดำผมโอ้
นี่เขาแน่น